วันนี้จะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งรุ่นรถนะครับที่เป็นที่นิยมและเป็นที่น่าสนใจณตอนนี้ นั่นก็คือ Mercedes-AMG CLE 53 ครับ จากที่ทุกท่านเห็นในคลิปตอนนี้นะครับจะเห็นด้วยความที่เป็น wide body ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง รวมถึงไฟท้ายนะครับที่มีการปรับลุคใหม่ และก็ยังมีในส่วนของตัว diffuser และก็ปลายท่อด้านล่างนะครับที่มีการปรับใหม่ทำให้ตัวรถมีความสปอร์ตดูโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม และด้วยความที่เป็น CLE รหัส ห้าสิบสาม ครับก็ต้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ มาด้วยแรงม้าถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า และหลายๆ คนนะครับก็อาจจะยังไม่เคยฟังเสียงท่อเดิมของ CLE 53 กันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อเดิมไปพร้อมๆกันเลยไปครับ โอ้ และตัวรถวันนี้นะครับก็ได้อยู่ที่ TS Motor Sport แล้วก็ต้องมาจัดของแต่งกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยว่ามีรายการของแต่งอะไรกันบ้าง โดยเริ่มจากชุดท่อไอเสียจากแบรนด์ H.DRIve แบบ Full Titanium ทั้งเส้น สามารถใส่กับวาล์วเดิมได้พร้อมชุดรีโมทควบคุมวาล์วแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ลูกค้าอยากได้เสียงที่มันเร้าใจกว่าเดิม จึงเพิ่มเติม downpipe จาก H.DRIve แบบ สามร้อย เซลล์ และก็ยังมีชุดแต่งรอบคันจาก Maxton Design ประเทศโปแลนด์ ของแต่งทั้งหมดนี้ติดตั้งจากทีมช่างผู้ชำนาญของ TS Motor Sport และอย่าเพิ่งรีบจากกันไปไหน เดี๋ยวทางเราจะมีเสียงท่อเดิมของ CLE และท่อ H.DRIve แบบเปิดวาล์วและปิดวาล์วให้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Mercedes-AMG CLE 53 คันนี้ครับ ที่เข้ามาติดตั้งท่อ H.DRIve ทั้งเส้นและ downpipe แบบ สามร้อย เซลล์เพื่อเพิ่มเสียงที่มันเร้าใจและขับสนุกมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่ง downpipe H.DRIve ทางเรามีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบ ทั้งแบบไม่มี cat และแบบมี cat หนึ่งร้อย เซลล์ถึง สี่ร้อย เซลล์ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลย และก็ยังมีชุดแต่งจากทาง Maxton Design ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้านะครับ สเกิร์ตข้างซ้ายขวา diffuser หลัง และก็ยังมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยสำหรับท่านใดที่มีรถรุ่นนี้อยู่แล้ว หรือจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ สนใจของแต่งรายการไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook TS Motorsport หรือ ไลน์ at TS Motorsport ได้เลยครับ